ครับก็สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับช่อง Bao rin วันนี้มาเจอกันที่ถนนพระรามสามนะครับ เป็นถนนพระรามสามนะครับมุ่งหน้าไป คลองเตยนะครับ ไปทางคลองเตยนี่ก็ มาถึงวัดดอกไม้นะครับนี่ ด้านซ้ายนะครับ วัดดอกไม้นะครับข้างหน้าก็จะเป็นแยกสาธุประดิษฐ์ ตอนนี้ก็ขึ้นสะพานข้ามแยกนะครับ สะพานข้ามแยกนะครับสาธุประดิษฐ์ ก็มารีวิวให้นะครับพี่น้องขอกันไว้อยากให้มา รีวิวถนนพระรามสามนะครับไป คลองเตยนะครับ ผมจะ ขับไปเรื่อยๆนะครับจริงๆเขา ขอไว้นะครับให้รีวิวจากพระรามสองกันเลยนะครับมันมัน มันไกลไปนะครับมันยาวไป เอาไว้ดูกันเป็นช่วงๆนะครับ เพราะว่าบางจุดมันก็ภาพมันจะย้อนแสงนะ เนี่ยเขาถนนคอนกรีตนะถนนพระรามสามเนี่ย ถ้าตรงไหนมันเป็นหลุมเป็นอะไรเนี่ยมันจะ กระแทกอย่างแรงเลยนะครับ มันไม่ค่อยนิ่มเหมือนถนนลาดยาง เขาเอาวางท่อข้างล่างนะครับ เหมือนจะเอาสายไฟลงดินนะ ข้างหน้านี่คือสะพานภูมิพลนะครับ โอ้ ถนนปราบเซียนนะเนี่ยถนนพระรามสามนะ ช่วงล่างนี่ไปหมดนะครับ <laughs> ถ้าวิ่งทุกวันเนี่ย นี่คือบรรยากาศถนนพระรามสามนะครับ ริมแม่น้ำเจ้าพระยานะถนนเส้นเนี้ย แม่น้ำเจ้าพระยาก็จะอยู่ทางด้านขวานะครับที่เขามี คอนโดเยอะๆเนี่ยเขาอยู่ริมแม่น้ำทั้งนั้นนะ ก็ถือว่าบรรยากาศดีนะครับช่วงนี้ เวลาบ่ายๆนะสี่โมงเย็น ตรงนี้ก็คือสะพานข้ามแยกนะครับแยกยานนาวา ด้านซ้ายนะก็จะเป็นวัดยานนาวานะครับ ข้ามแยกยานนาวาเสร็จแล้วก็จะไปข้ามแยกอุตสาหกรรมนะครับ ขึ้นสะพาน ภูมิพล หนึ่งและสองนะ รถไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับวันนี้ ขับสบายสบายนะครับ ถนนพระรามสาม ข้างหน้าก็จะเป็น แยกนราธิวาสนะครับ ถนนนราธิวาสราชนครินทร์นะครับ เลี้ยวซ้ายก็จะไปสาทรนะ ผมจะมายูเทิร์นตรงนี้นะครับถ้าเราตรงไปเราก็จะไปคลองเตย ผมจะย้อนกลับไปทางเดิมนะครับสำหรับถนนพระรามสาม วันนี้นะครับ จากสะพานพระรามเก้านะครับมาถึงแยก นราธิวาสนะครับถนนพระรามสามแล้วก็ย้อนกลับมา ไปไม่ได้ไปถึงคลองเตยนะครับ เพราะว่ามัน บ่ายแล้วนะครับกลัวรถจะติดมาก ก็ดูบรรยากาศถนนพระรามสามนะครับมารีวิวให้ ตามคำขอของพี่น้องขอไว้นะครับ ถนนก็โล่งๆสบายๆนะครับ ถ้าเราเลี้ยวขวาข้างล่างนี่นะมันเป็นสะพานข้ามแยกนะ ไปขึ้นสะพานภูมิพลนะครับ ไปปู่เจ้าสมิงพราย ไปสุขสวัสดิ์นะครับ โอ้แถวนี้คอนโดเยอะนะ อันนี้คือบรรยากาศของถนนพระรามสามนะครับมารีวิวให้พี่น้อง ได้ดูกันวันนี้นะครับ โอ้ยคอนโดใหม่ๆนะเพียบเลยยังสร้างไม่เสร็จก็มีนะ ริมแม่น้ำนะครับนี่ฝั่งซ้ายจะเป็นแม่น้ำเจ้าพระยานะ อันนี้ก็เป็นวัดด่านนะครับ สถานีวัดด่านรถเมล์เหลืองนะครับ บี อาร์ ที เป็นสถานีของเขานะ สำหรับคลิปนี้ก็จะขอจบไว้ก่อนนะครับสำหรับถนนพระรามสาม ภาพมันย้อนแสงนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับวันนี้ผมรีวิวจาก สะพานพระรามเก้าไป ถึงถนนนราธิวาสนะครับแล้วก็ย้อนกลับมา ตอนนี้ก็อยู่ที่สะพานภูมิพลนะครับ ด้านบนเลย ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ